สวัสดีครับ ขอให้วันนี้รวยๆนะคะ ขอให้วันนี้รวยๆนะครับ รวยๆปังๆทุกคนนะครับ มากอ๋อรวยมาก รวยเหมือนใคร รวยเหมือนใคร รวยเหมือนแพน อะ แพนอะไร เออรวยเหมือนแพนด้านะคะทุกคนโอ้โห ทั้งหล่อ หล่อไหมทุกคน เออหล่อรวยไหม รวยมากด้วยโอ้โห อ่ะขอยิ้มหวานหน่อยลูกยิ้มหวานหวาน ยิ้ม เร็วๆอ่ะใครมาผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะทุกคนโอมบลึกกึกเกยพี่ด้าเสกคาถาให้รวยรวย เออ รวยมากมาก มากมาก ไปแล้วครับ บ๊ายบาย บาย